CANMAKE กับ Cezanne ช่วงนี้มีอะไรน่าซื้อกันบ้าง อย่างแรกก็คือ primer ผิวสวยค่ะ รุ่นนี้เนี่ยทาไปแล้วเนี่ยผิวฉ่ำวาวสวยมากๆ คอนซีลเลอร์รุ่นนี้เข้าไทยแล้วนะ สามารถ mix สีกันได้ แล้วก็เนื้อเนี่ยมีความ matte ระดับกลางทำให้เกาะผิวได้ดี ปกปิดได้เนียนในไทยเนี่ยราคาน่ารักมากๆ สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ใช้ปิดแพนด้าปิดรอยสิวรอยแดงดำได้หมด อีกชิ้นหนึ่งก็ดังมากๆจาก CANMAKE เหมือนกันเป็นแป้งฝุ่นรุ่น Moist ผสมสารบำรุงผิวแน่นๆ Single Eye Shadow จาก Cezanne รุ่นนี้วิ้งสวยมากแล้วก็ไม่ค่อย fall out ด้วยค่ะ รุ่นนี้ฮิตในญี่ปุ่นมากๆเลยนะ ถัดไป liner จาก Cezanne รุ่นนี้บ้างชอบมากเพราะว่าหัวแปรงเรียวเล็กวาดได้ง่าย ใครมือสั่นแต่งหน้าบนรถอันนี้รอดค่ะ และนี่คือ Jelly Lip ตัวที่ไวรัลทั้งในญี่ปุ่นแล้วก็ในไทย สีน่ารักมีความแวววาว ติดทนระดับกลางๆ แต่ว่าทาแล้วเนี่ยปากชุ่มชื้น ปากแห้งแค่ไหนก็รอด อีกชิ้นหนึ่งจาก Cezanne คือ Lip Color Shield ค่ะ อันนี้สีใหม่เบอร์ ห้า รุ่นนี้เนื้อเนียนแล้วก็ติดทนด้วย ตอนนี้เทรนด์วาด shading ขอบปากเริ่มมานะคะ Cezanne เขาก็มีวาดแล้วปากดูมีมิติขึ้นมาเลย อยากให้แนะนำแบรนด์ไหนอีกเมนทิ้งไว้ได้เลยนะคะ